ปัตตาเลี่ยนมีสายกับไม่มีสายนะครับ ต่างกันยังไงนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ เราจะใช้ปัตตาเลี่ยนที่มีสายกันอยู่นะครับ มีสายนี่ก็จะยาวประมาณเท่าไหร่นะ1.50 เมตรหรือ 2 เมตรถึงไหมน่าจะ 2 เมตรนะ พอใช้ปั๊บมันก็จะพลุงพลังอะเนาะเนี่ยก็จะพันหัวพันคอบ้างพันอะไรลูกค้าบ้างแต่ข้อห้ามข้ามหัวลูกค้าอย่างนี้นะครับ ถูกไหมมันเหมือนเราไม่เกียรติเขาสะบัดสายขึ้นมาใช่ไหมเราต้องอ้อมมาข้างหน้าถูกไหมสมัยมีสายอะมันยุ่งยากเหมือนกันนะพอเราดึงแรงปุ๊บพอดึงแรงปลั๊กหลุดกำลังตัดอยู่ปลั๊กหลุดนะพอปลั๊กหลุดปั๊บไปเสียบปลั๊ก เอาสายมาสายพันข้างล่างคือยุคนั้นคือแบบมันพลุงพลังมากสายนะแต่ผมว่ามันคลาสสิกนะพอมายุคหลังๆปั๊บมีต่อสาย จาก มันน่าจะมีประมาณ1.75 เมตรหรือ 2 เมตรเนาะเดิมๆมันเนาะแต่ก็ไปต่อสายเป็น2.50 เมตร ซื้อสายมาใส่สายแดงสายน้ำเงินสายเขียวสายดำสมัยก่อนจะมีมาอยู่พักหนึ่งคือสายจะยาว2.50 เมตรทีเนี้ยลากพื้นเลยทีเดียวหรือไม่ก็ไปเกี่ยวกับเก้าอี้ตัดผม มันจะมีอยู่ยุคหนึ่งช่วงนั้นนะแต่ปัตตาเลี่ยนมีสายก็คือยังคงความคลาสสิกนะไฟมานิ่งนะไฟมานิ่งยังเอ็นต้องมัดตรงนี้นะยังเอ็นต้องมัดตรงนี้ไปเกี่ยวกับหัวตะปูถ้าไม่งั้นนะหลุด <laughs> ใครเคยใช้สายมั่งคอมเมนต์หน่อยครับ